กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เรามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาอีกแล้วครับในวันที่สิบเจ็ดเด้อสิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม ครับ
อี พี ที่เจ็ดสิบสองเนาะ
อี พี ที่เจ็ดสิบสองเนาะครับ
ก่อนเดินขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเด้อ
ครับผม
เอาแม่สาวลูกไอ้เงินอุทัย
ครับ
กับลูกเพชรสยามไปหาบ่าวโจเด้อ
ครับผม
บ่าวโจอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ครับ
เอาให้คำคำคุณคุณเด้อ
ครับ
เอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮือน
ครับผม
เอามุกข่อยที่เฝ้าจังหน่อยเด้อพี่น้องแหล่เปื้อเปื้อมาอีกแล้ว
ผมย่านฝนตกห้ามเนาะอ่าครับผมบัดนี้ช่วงนี้มันเป็นหน้าฟ้าหน้าฝนพี่น้องครับ
แมนว้าย เอามือนี่มีสามรายการเด้อ
ครับผมมือนี้มีอยู่สามตัวสามรายการเนาะครับผม
แมนซื้อหนึ่งได้สอง
ครับผม
ราคาแม่สาวเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เอาเหมือนกับตัวที่หนึ่งเลยพ่อ
เอาแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบ
หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบ
สถานะเพิ่นทองแล้วเด้อเดี๋ยวนี้เพิ่นทองเพชรลำโขงได้หาเดือนกว่า
อืมสถานะเพิ่นขอตอนนี้ก็คือเพิ่นเป็นแม่ท้องเนาะครับเนาะอ่าท้องกับพ่อเพชรลำโขงครับผม
ท้อง หาเดือนกว่า
อ่าได้ห้าเดือนกว่าแล้วพี่น้องครับอ่า
มันเป็นสาวทองแรกนี่
อืมตัวเพิ่นนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกสร้างอุดรมีใบ
ครับผมตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อช้างอุดรนะพี่น้องเด้อ
สร้างอุดรล้านเปอร์เซ็นต์เปิดไว้หาสิบเก้าคะแนน
อ่า ห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับ
โอ้
เนี่ยเป็นสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อฟันฟันเพิ่งอ่าหลุดเหลี่ยมหนึ่งนะพ่อเนาะ
ฟันรุดเหลี่ยมหนึ่ง
อ่าฟันเพิ่นหลุดเหลี่ยมหนึ่งพี่น้องครับ
เป็นหยังก็คือว่าลูกสร้างอุดรมาเบิ่ง
อืมนี่แหละพี่น้องครับเบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับ
เอาตาเอามา โอ้ยหน้างามหลายพี่น้องเอ้ย
คุณป้าเป็นพ่อที่หน้าตางามมากพี่น้อง
เอาตาแต้มแก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแจ่มจ้ำพี่น้องครับเบื้อง
เอาเบิ่งข้างล่างก่อนจังขึ้นเป็นเทิง
โอ้อัตลักษณ์เป็นพี่น้องครับเบื้องเบื้องช่วงหน้าตาเพิ่นเชิดไปพูดนะป้าพ่ออยู่ทั้งข้างมาเลยครับพูดนะเนี่ยพี่น้องครับพูดนะ
เพียงได้สาวทองแรกข่อย
โอ้ตัวพี่น้องเอ้ย
ซื้อหนึ่งได้สอง
อืมพี่พี่น้องมึง
เบิ่งห้างเพิงรถนั่น
เบื้องช่วงอกพี่น้องครับบัดนี้
จีบเลี่ยมการปันเหรียญบาท
เนี่ย ครับผมกีบเล็บกีบเท้าดีคอแข้งคอขานี่ใหญ่พี่น้องครับเนี่ย
งาม มัน
โอ้ยเบื้องหน้าตามันพี่น้องครับที่สำคัญ
เอา เบิ่งหูเบิ่งหูพุ่น
อืมแม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรเนาะพ่อเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าเกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
พุ่น ซาลาเฮโยพุ่นแล้ว
เนี่ยครับผมหูนี่ง่อนฟ้อนล่ำพี่น้องครับ
หัวหมอท่อง ป้องฟูว้า
เนี่ยเขานี่เป็นเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องครับเบิ้ง
สีงาม
ป๊าดโทษพี่น้องเว้ย
เอาเอามาเบิ่งข้างๆเร็วๆฝนดีห้ำเฮา
อ่าสาวท้องแรกครับผมไปเบิ้งพี่น้อง
อ่าเดือนกว่าแล้วพี่น้อง
ครับเนี่ยพันธุกรรมดีๆเด้อพี่น้องเด้อตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อช้างอุดร
เริ่มหลังแอแล้วสิเข้าหกเดือนแล้วที่พี่น้องนี่
ครับผมนี่ท้องกับพ่อเพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่แม่
ครับผมเนี่ยสิเข้าหกเดือนแล้วพี่น้องครับ
เอาเบิ่ง
คุณน่ะเป็นควายที่ไทยบักใหญ่เลยพี่น้องครับเนี่ยไทยใหญ่มากพี่น้องคุณน่ะ
อืม เอายัง
โอ้ยเอายางจักรอบพ่อยางวนให้พี่น้องเบิ่งจักรอบครับผม
ยังรอบนึง ยังรอบนึงฝุ่นแหล่มาอีกแล้ว
เนี่ยพี่น้องครับสะดวกมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมาจับมาบ่ายเบิ่งตัวจริงพี่น้องครับคุณน่ะ
เอา
ว้าตัว
เอาทวนไปน้ำ
ครับผม
ควายแม่นี่เด้อความสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบ
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นท้องกันกับเพชรลำโขง ได้สิเข้าหกเดือนแล้วนี่
ว้าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ตน ตนโตเพิ่นเพิ่นเป็นลูกช้างอุดรมีใบ
ครับ
ทั้งนอกทั้งในเด้อ
ครับผม
เปิดไว้ห้าสิบเก้าคะแนนเป็นสาวทองแรกเนาะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
เอางามเพิ่นงามตัว
อ่านี่ก็คือรับประกันท้องพี่น้องครับอนาคตนี่จังได้ก็ร้อยห้าสิบมีเนาะพ่อเนาะ
มีแน่แน่นอนเลย
อ่าเพราะว่าฟันเพิ่นพึ่งหลุดเหลี่ยมหนึงเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
อ่า
เอาแต่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
ครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
แม่นสถานะเดี๋ยวนี้เพิ่นท้องแล้วเด้อ
ครับ
ท้องกับเจ้าไหม
ครับผมเป็นแม่ท้องนะครับเนาะท้องกับเจ้าไม้
ได้สี่เดือน
อ่าท้องได้สี่เดือนแล้วพี่น้องครับ
เป็นท้องที่สอง
เป็นท้องที่สองนะครับเนาะ
แม่น
อ่าตัวแม่เพื่อนนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ล้านห้าแสน
ครับผมตัวแม่เพื่อนนี่เป็นลูกสาวของพ่อล้านห้าแสนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าใบเพิ่นบ่มี
อ่าแต่ว่าเอกสารตัวแม่บ่มีเนาะมีแต่ในท้องเนาะพ่อเนาะ
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นหาบ่เห็นข่อยก็บ่ท่วงบ่เท่า
อ่า อืม ครับผมมีแต่เอกสารในท้องเนาะครับ
แม่น
ครับพ่อไอ้ลูกตัวก้อนนี่เป็นตัวผู้คือตัวเมียพ่อ
ตัวเมีย
ครับผมเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อลูกตัวก้อนเพิ่นเนาะ อ่าตอนนี้แม่เพิ่นก็ท้องแล้วพี่น้องครับอ่าท้องได้สี่เดือนครับผมกับเจ้าไม้
แม่น แนวป่านทางรถไฟพี่น้องเอ้ยได้โค้งสร้าง
อุ้ยพี่น้องครับเนี่ย
มาละอย่ามามา
พันธุกรรมดีๆเด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นนี่ก็เป็นลูกอ่าของพ่อล้านห้าแสนเนาะครับเนาะ
อย่ามาจักหน่อยละ แม่นมาละมา
เนี่ยตัวนะบู๊พี่น้องเอ้ยเป็นควายที่โค้งสร้างใหญ่ไหมพี่น้อง
มาละมา โค้งสร้างใหญ่ขนาดเลย
อ่าโค้งสร้างใหญ่ครับ พูดนะพี่น้องครับ
เอาเบิ่งมาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเฮา
เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับบัดนี้เอาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
ตดตดตด
พูดนะพี่น้องครับตาแต้ม
เอาตาแต้มนั่น แต้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งช่วงอ่องพี่น้องอ่องข้อนี่สามอ่องพี่น้องครับ
พ่อสามอ่องตัวนี้ เล็บงามชุดนี่มิตาโตเล็บงาม
นี่ โอ้บกพร้าวใหญ่ๆครับผมนี่จีบเล็บจีบเท้าดีพี่น้องครับ
แม่พูดเอา
อ่าที่สำคัญเนาะพอเนาะหน้าตาพี่น้องครับหน้าตาหน้าเขาพี่น้องครับเขากระดานเขาใหญ่เลยพี่น้องครับกล้วยแม่นี่
คนเขาใหญ่ คนเขาใหญ่คนเขาใหญ่
โอ้ยพอเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นนะครับบัดนี้
ห้องสอง มาลามา
เนี่ยพี่น้องครับเป็นควายที่ลำตัวยาวอีหลีพี่น้องครับเนี่ยได้ยาวเลยแหละครับเบิ่งช่วงท้ายบัดพี่น้องครับ
เงาเงา
เนี่ยท้ายบักใหญ่พี่น้องครับท้ายหางดีพี่น้องครับ พูดนะท้ายหางใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ
หางใหญ่หางลำ
โค้งบักใหญ่พี่น้องครับเอาไปบำรุงเนาะพ่อเนาะ
โค้งสั่งเงา
อ่าผู้ใดได้ไปก็คือเอาไปบำรุงใส่หวานใส่หญ้าพี่น้องครับก็คือเพิ่นแยกลูกออกไหมนะพ่อ
แมน แมนหัวตะแยกลูกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเพิ่นแยกลูกออกไหมพี่น้องครับเนี่ย
คอยก็เห็นลูกเพิ่นอยู่ตัวนี้ก็ได้งามงามโอเคเลย
อืม ครับลูกเพิ่นบ่ให้พี่น้องครับพูดนะป๊อดใหญ่ยาวพี่น้องครับ
ครับ เอาควายแม่นี่เด้อความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องแล้ว ท้องได้สี่เดือน
ครับผม
สี่เดือนกับไอ้เจ้าไม่เด้อ
ครับผมเอาเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดพ่อ
ฮะ
เปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับ
ห้าสิบห้าคะแนน
ครับผมห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมน
อ่าเป็นแม่ท้องครับผมพี่น้องครับนี่ก็คือซื้อหนึ่งได้สองเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เน่า
นี่ใหญ่ยาวพี่น้องครับ
นี่แหละเน่าปานรถถัง
โอ้ยยาวแท้พี่น้องครับ
โอ้เน่าปานรถไฟ
อืมย่าป่านรถไฟ
ใหญ่ปานขึ้นรถถัง
อ่า ครับผมแต่ถ้าได้กินอิ่มกินพี่ท้องม่านใหญ่มานี่คือรถถังเหรอพี่น้องครับ
แม่น
อ่าเพราะว่าเพิ่นเป็นควายที่โค้งสร้างใหญ่อยู่แล้วนะพี่น้องครับ
ว้า ปาดโค้งสั่งไงเงาเงา
เนี่ยโค้งสร้างเพิ่นมันใหญ่อยู่แล้ว
โค้งสั่งได้เลยล่ะพี่น้องเปิดไว้หาสิบหาคะแนน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มักกับพ่อใหญ่ไก่กับจังต่อกันเด้อ
เบิ่งนี่แหละพี่น้องครับ
เอาถอดถอดถอด
ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย
เอาเอาแต่ละเปิดไว้หาสิบหา
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
เอา ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายควายตัวนี้เป็นลูกไอเป็นสาวน้อยเด้ออายุแปดเดือนลูกสาวเจ้าไม่เด้อ
ครับผม เป็นแม่สาวเนาะครับเนาะอ่าเป็นลูกสาวของเจ้าไม้ครับผมอายุ
แมน แค่แปดเดือน
แปดเดือนพี่น้องครับ
โอ้คักหลาย
โอ้ยพี่น้อง
สีเหลืองหุยหุยสีดอกเล่า
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อค่อยน้อยอายุแปดเดือนครับผมตอนนี้สูงหลายปานใดพ่อ
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบ
ครับผมสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกลบพี่น้องครับ
แมน
อ่าเป็นลูกสาวของเจ้าไม้
เจ้าไม่มีใบเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแม่เพื่อนนี่สายได้พ่อ
สายเพชรอุดร
ครับแม่เพื่อนนี่สูงบ่พ่อ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
อืมเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งลูกกระซ้ำนี่ละ
ป้าดพี่น้องไอ้เบิ่งพูนะขวัญดีพี่น้องครับสีสันดีครับผม
งามงามงามพี่น้องเด้อ
เนี่ยพูนะ
หน้าเขาเปิดเอามาเบิ่งหน้าปะ
อืมเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งกับหน้าตาพี่น้องครับคุณ
มึงเอิกบักเท้าก็เต็ม
ป้าดพี่น้องเบิ่งครับผมพูนะ
เห็นมั้ย
คุณ อื
ส่งเขากับส่งเสาซ้อพอละเขาซ้อพอละ
ม เนี่ยพี่น้องครับเอาตาแต้มบ่พ่อ
เอา ตาแต้ม
เนี่ยตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจำ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับเบิ่งช่วงอกข้าวพี่น้องครับ
เบิ่งเบิ่งเอิก
ปาดข้อนี่สามอ่องตัวพ่อ
แมนแมนแมน
เนี่ย อืมแข้งขาพี่น้องครับ
มันเป็นสีดอกแล้ว
กีบเล็บกีบเท้าดีได้อพี่น้องเด้อ
กระดิ่งมุกข่อยกระแถมเนอะ
พูนะ มาเบิ่งเขาพี่น้องครับเขานี่เปิดกว้างแห้งพี่น้องอันนี้ห้อยเพิ่นไอ้
เขาเปิดงาม เขาเปิดงามกัน แม่
หารถเด้อพี่น้องเด้อ
หารถเดี๋ยวกัน
อ่าเดี๋ยวก็เข้าเจ็ดเด้อพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นไอ้นั่นครับผมหารถมา
เดี๋ยวกันเศร้า เดี๋ยวก็เขาเขาเก็ตตับก็เป็นนัง มากล้วยหน่อยแม่นี่
บู๊ยพูดนะเอาพ่อยืนทั้งคางเพิ่นนะครับ
เอา
พูดนะพี่น้องครับเบิ่ง
กล้วยหน่อยแปดเดือนได้ซ้ำนี่เก่าละพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเอาพ่อจุง
เอาไปย่างน้ำก้นหมู
จุงยางวนจักหน่อยนะครับเอายางวนให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ
เอา มาละมาเนี่ยมาละมามามา
เออ พูดนะป้าพี่น้องเอ้ย
กำลัง
เนี่ยผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะลูกสาวเจ้าไม้เบิ่งช่วงท้ายเพิ่นพี่น้องครับ
หมูข่อยเล่เลี้ยงจังหน่อย
มืดมาเบิดแล้วพี่น้อง เนี่ย โอ
เอาผม้
พี่น้องครับผมเบิ่งท้ายเอาพ่อเดินได้จักหน่อยครับเออเพิ่นยืนตรงๆครับโอเค
อ่า
เบิ่งท้ายหางพี่น้องครับคุณ ท้ายหางนี่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอา เอาละ เอาทวนคุ้ยตัวนี้เด้อความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไม่เด้อ
ครับ
ลูกสาวเจ้าไม่อายุแปดเดือนเปิดไว้ยี่สิบเก้าคะแนน
อายุแปดเดือนเนาะพี่น้องเนาะเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับเด้อเป็นลูกสาวของเจ้าไม้
แมน มัก มักน้ำพญายไก่เอาไปกระโทมา
อ่า ครับผม
ไปจุงไปไปแล่น้ำก้น
ครับผมก็คือเอาไปใส่หมูเนาะ
เอาไปเป็นหมู ใส่หมูไว้
อ่าผู้ใดมีหมูอยู่คอกอยู่หลักอยู่แล้วพี่น้องครับอ่าอยากได้เพิ่มเติมสายพัฒนาเฮา
เอา เอาแต่ละผลที่ไล่หมูข่อยอีกแล้ว
อ่าก็แนะนำเบิ่งตัวนี้พี่น้องครับ
เอาจังสันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตาม
ครับผม
ขอบคุณจากใจคอกล้วยพญายไก่ใบบุญชาแนลเด้อ
ครับผม
กดติดตามหมูข่อยไว้กันฮาดมีโสดมักหมูข่อยก็สิได้ขายแล้วก็ไปส่งให้หมูเจ้าคือเก่า
ครับ
เอาเอาแต่ละเนาะ
ครับผมเอาก็สำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ